เคยเป็นเหมือนกันป้าชอบไปซื้อของร้านร้านหนึ่งเพราะเจ้าของร้านใจดีจนแทบไม่อยากจะไปซื้อร้านอื่นเลยตอนนี้อยู่ที่ร้านดีดีบรรจุภัณฑ์แถวอ่างศิลาชลบุรีค่ะวันนี้มาดูของใช้เข้าบ้านกันค่ะพอดีที่บ้านเราช่วงนี้ทำกับข้าวบ่อยและอยากจะเก็บของเข้าตู้เย็นต้องมาหา
ตอน ค่ะ เรา
item ดีๆไว้สำหรับไปถนอมอาหารกันค่ะไปเจอ เอ็ม แรป แอล แรป ซึ่งเป็นซีลถนอมอาหารที่อยู่คู่คนไทยมากว่า สามสิบ ปีเอ็ม
เขามี
ฟอยสำหรับข้าวหม้ออบลมร้อนด้วยนะคะขยะที่บ้านแอมหมดพอดีเลยค่ะแอมเลือกใช้ยี่ห้อเนี้ยเพราะว่าของเขาเนี่ยเกรด
ถุงขยะ
เอ หนาเหนียวพิเศษเลยค่ะร้านนี้พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยซื้อของไปขายกันเยอะมากๆเลยค่ะทุกคนเพราะว่ามีของให้เลือกเพียบเปิดบริการทุกวันตั้งแต่หกโมงเช้าไปจนถึงหนึ่งทุ่มเลยค่ะที่พิเศษคือร้านเขาเนี่ยมองหาง่ายมากนะคะอยู่ติดถนนใหญ่เลย item ดีๆมาแล้วกลับบ้านไปก็นำไปซีลอาหารเลยค่ะแบบนี้เข้าตู้เย็นไม่มีกลิ่นเหม็นแน่นอนเอาอาหารเข้าตู้เย็นเสร็จแล้วต้องไปเปลี่ยนถุงขยะหน่อยค่ะทุกคนกุลสตรีแม่บ้านแบบเราเรื่องงานบ้านห้ามขาดเลยค่ะดูไซส์ถุงขยะสิคะบิ๊กเบิ้มมากเลยค่ะโอ้โหอยู่หน้าบ้านแบบนี้ถ้าไม่ใช้หนาพิเศษนะรับรองว่ามีรั่วแน่นอนค่ะทุกคนอยากได้ตัวช่วย
ได้ ใส่ ค่ะ ใครอยาก
item ดีๆก็ไปซื้อกันได้เลยค่ะที่ร้านดีๆบรรจุภัณฑ์อ่างศิลาชลบุรีค่ะ